เอาสวัสดีพี่พี่น้อง ป้องไป เดี๋ยวนะเอาตอนมาเข้ามาเข้ากล้องมาเข้ากล้อง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงดู อ่ะพอดีพี่น้องบอกไปทุกคนนี่เลขเด่นมือนี่ตัวเด่นตรงนี้ไปบอกเลขเด่นเขาก่อน นั่งดู อ่ะตัวเด่นมือนี่นะตัวเด่นตัวเด่น ตัวเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ เด่นวันนี้เด้อ
โคตกโคตกโค ยกยกไม่โคเลย
เด่นมือนี่ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ ตัวเด่นมือนี้เด้อพี่น้องตัวเด่น ตัวเด่นมือนี้มือนี้ตัวเด่น สะพอกเสียงอีกละพาก็ได้เห็นบ่ล่ะ เด่นตัวนี้ออกไหมตอม ออกไหมนี่ออกไหมนี่ ไหนตัวนี้ออกชี้ดิ ตัวนี้ออก เฮ้ยตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกเอา ตัวนี้ออกเอาอย่าอย่าจับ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  ตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกเอานี่ตัวเด่นเห็นบ่
อืมไหนไปบ่มัน
เขาไม่เห็นนาทีลงสีเขียวให้
มานี่มานี่มือนี่มานี่มือนี่มือมานี่
ตัวเด่นวันนี้เนาะ
เออ มือ
เด่นรอง
อืม
กำหัวเอาเองได้พี่น้องเด้อเอากำให้เนี่ยเอา
ที่เรามันฝันว่ามีคนเผาว่า
อันนี้อาจจะเป็นน้อยเนาะ อันนี้น้อยบ่นี่เอา ครั้งที่แล้วมันสลับกันเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวตัวเด่นมือนี่เด่นคักๆมากตัวฟังพี่ เด่นคักๆมากฟังพี่ เด่นคักๆมากฟังพี่ เห็นบ่ เห็นบ่เอา ตัวเด่นลาว ลาวมักซ้ำนี่แหละ ครั้งที่แล้วบ่ได้กำหัวไห้เลยกำหัวกำหางเอาเลยเด้อนั่น เบิ้ลบ่ตอมเบิ้ลกับที่เบิ้ลซีซีเด้อคันที่เบิ้ล กันเบิ้ลซีซี กันเบิ้ลซีซีก็หาหา คันที่เบิ้ลกันเบิ้ลซีซีก็หาหา กันเบิ้ลสี่สี่ก็ห้าห้าสองตัวนะครับ